สำหรับโชว์ K Classroom ในวันนี้นะคะ แพรก็จะขอมาแนะนำคำง่ายๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความหมายเมื่อถูกนำมาใช้ค่ะ นั่นก็คือคำที่ใช้ให้กำลังใจกันนั่นเองค่ะคำแรกเนี่ยเรามักจะได้ยินกันบ่อยในรายการวาไรตี้หรือว่าซีรีส์ของเกาหลีนะคะ นั่นก็คือคำว่า 화이팅 화이팅 หรือว่า fighting ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองคำนะคะ ถึงแม้จะออกเสียงไม่เหมือนกันเนี่ยก็มีความหมายเดียวกัน นั่นก็คือคำว่าสู้ๆในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ส่วนอีกคำนึงเนี่ยถึงแม้จะไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ แต่เป็นคำที่คนเกาหลีเนี่ยเขาใช้ทั่วไป นั่นก็คือคำว่าอาจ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 าซึ่งก็แปลว่าสู้ๆเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะนำมาใช้กับคำว่า fighting รวมกันเป็นอาจาอาจา fighting อาจาอาจา fighting นั่นก็แปลว่าสู้ๆหรือว่าสู้ตายนั่นเองค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ในการให้กำลังใจนะคะ นั่นก็คือคำว่า 힘내세요 힘내세요 ซึ่งแปลว่าสู้ๆหรือเข้มแข็งไว้นะ และทั้ง 3 คำนี้นะคะ เป็นคำที่ชาวเกาหลีเนี่ยเขาใช้ให้กำลังใจกันบ่อยๆ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์อาจารย์ 화이팅 และ 힘내세요 ค่ะ